อยากอายุยืนไหม ทราบเหตุแห่งความอายุยืนไหม พระเจ้าบอกเหตุแห่งการอายุยืน เอ่อบอกว่า ต้องรู้จักทำความสบายให้แก่ตนเองบ้าง อันที่หนึ่ง เพราะนั้นอย่าทำตัวเองให้ลำบากมาก ต้องทำความสบายให้บ้าง อย่างที่สองเนี่ยพระเจ้าบอกว่าต้องรู้จักประมาณในความสบายอย่าสบายเกินอีกเหมือนกันสบายเกินก็อายุสั้นอีก นะ แบบภิกษุในครั้งพุทธกาลอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย กินดีอยู่ดีมากเลย ปรากฏว่าป่วยกันเยอะ หมอชีวกก็เลยขออนุญาตพระเจ้าเนี่ยให้สร้างเรือนไฟ เพื่ออบตัวแล้วขับเอาของเสียออกจากกายพระเจ้าก็อนุญาตณวันนี้ก็ยังใช้บทบัญญัตินี้อยู่คือในหลายๆวัดก็จะมีมีเรือนไฟห้องอบตัวนะเหมือนซาวน่าได้ประโยชน์อยู่ มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว นั้นก็ต้องรู้จักประมาณในความสบาย อย่างที่สามเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่า ให้บริโภคอาหารที่ย่อยง่าย นั้นถ้าโยมฉันอาหารย่อยยากเนี่ย นะ การย่อยจะลำบากสิ่งตกค้างมันจะเยอะ นั้นถ้าดูทางการแพทย์อาหารที่ย่อยยากก็คือพวกเนื้อสัตว์เนี่ยจะย่อยยาก นะ และดูที่พุทธเจ้าสอนภิกษุเนี่ย ก็จะให้ให้ฉันพวกข้าวเนี่ยประมาณสามส่วนกับประมาณหนึ่งส่วน ก็คือมองดูน้ำหนักแล้วเนี่ยเน้นไปทางธัญพืชมากกว่า นะพืชผักมากกว่าประมาณสามส่วนแล้วก็กลับในแค่ส่วนเดียวก็แสดงว่า นะพยายามให้ มีอาหารที่มันย่อยง่ายเนี่ยมีปริมาณที่มากกว่า อย่างที่สี่เนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าให้เที่ยวไปในกาละที่สมควรเที่ยวไปในการที่สมควรนั้นถ้าเราเวลานอนไปเที่ยวเนี่ยมันก็คงจะอายุสั้นเหมือนกันนะร่างกายมันก็จะปรับตัวไม่ค่อยได้ถ้าพระเจ้าก็จะให้ให้นอนประมาณสี่ทุ่ม ให้ตื่นตีสองไหวไหมหน่อยหนึ่ง สี่ชั่วโมงอืมนอนสี่ทุ่มตื่นตีสองบอก ถ้าทำอย่างนี้จริงๆอาพาธจะน้อยอายุจะยืน จะมีพวกพวกเขาเอาไปคิดเป็นเรื่องของนาฬิกาชีวิตอะไรนะ เขาจะโยงว่า ร่างกายช่วงประมาณตรงนี้มันเหมาะกับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็จะโยงมาคล้ายๆกับที่พระเจ้าบอกเหมือนกันก็คือให้ให้ตื่นแต่เช้านี่ถ้าเราจะเลทไปก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ลอง บวกบวกดูในชาคริยานุโยคเนี่ยพระเจ้าบอกให้ภิกษุเนี่ย เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิตั้งแต่หลังฉันจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรีสี่ทุ่ม นะ ตีสั้นหลังฉันประมาณสิบโมงเช้าก็คือ เดินสลับนั่งถึงสี่ทุ่มสิบสองชั่วโมงแล้วสี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยนอน ก็สี่ชั่วโมงตีสองถึงอรุณขึ้นอีกสี่ชั่วโมงเนี่ยให้เดินสลับนั่งมารวมแล้วพระเนี่ยต้องทำความเพียรประมาณวันละสิบหกชั่วโมงเช้าก็ออกบิณฑบาตขบฉันทำกิจข้อวัดบิณฑบาตก็ตีซะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเผื่อบิณฑบาตห้ากิโลสิบกิโลไกลนะฉันอีกหนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมงเข้าไปละหลังฉันเสร็จก็ล้างบาตรเช็ดบาตรเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรก็สี่ชั่วโมงก็สิบโมงเช้าแล้ว นะ ก็ใช้เวลาในช่วงแสวงหาอาหารขบฉัน ทำกิจอะไรเสร็จก็สี่ชั่วโมง หลังจากอรุณ สิบโมงเช้าก็เดินสลับนั่งต่อไปเลยจนถึงสี่ทุ่มสิบสองชั่วโมงฉันมื้อเดียว เดินนั่งทั้งวันนอนสี่ชั่วโมงตีสองตื่นเดินสลับนั่งมาถึงเช้าปรารภความเพียรเต็มที่ก็คืออย่างนี้แต่ถ้าโยมทำสมาธิมากๆนะจะรู้สึก ว่ามันนอนน้อยไปเอง นอนไม่กี่ชั่วโมงก็ตื่นแล้วนะ แล้วไม่ไม่ค่อยเพลีย ตื่นมาแล้วจะเหมือนกับลืมตามาเฉยๆไม่ไม่งัวเงีย อันนี้คือ เหตุให้อายุยืนสี่อย่างแล้วใช่ไหม เหลืออีกอย่างหนึ่ง พระเจ้าบอกว่าให้เป็นผู้ประพฤติเพียงดั่งพรหม ก็คือเจริญเมตตาภาวนา ให้เราเจริญเมตตาภาวนาแผ่เมตตา เจริญสมาธินี่คือห้าเหตุปัจจัยของความอายุยืนอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยสามสามข้อแรกจะเหมือนอีกนัยยะหนึ่งสามข้อแรกเหมือนกันจะต่างกันสองข้อสองข้อท้ายจะเปลี่ยน คือเปลี่ยนว่าให้เป็นผู้มีศีลดีนั้นเราก็พยายามรักษาศีลให้แล้วอีกข้อหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็ให้เป็นผู้มีมิตรดีอย่าคบมิตรไม่ดีมิตรไม่ดีมันจะพาเราไปที่ที่ไม่ปลอดภัยสงสัยจะตายง่ายมันจะมีเรื่องกลับมา